คำว่าต่อสู้นี่นะ มันฟังเป็นนัยยะที่น่ากลัวก็ได้ ฟังเป็นนัยยะที่ดีก็ได้เพราะคนเราต้องมีชีวิตที่ต่อสู้ต่อสู้ต่อสิ่งที่ประเสริฐต่อสู้สิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นคุณธรรมก็ได้ มันหมายความว่าเป็นการต่อสู้ที่ห้ำหั่นล้มล้างเข่นฆ่ากันก็ได้ เพราะฉะนั้นการต่อสู้ที่อาตมาใช้การต่อสู้นี้มันมีนัยยะไปในเชิงว่าเป็นการต่อสู้ที่ มีเชิงห้ำหั่นด้วย มีเชิงห้ำหั่นของ บางคนของบางคณะ มีลักษณะ ต่อสู้อย่างห้ำหั่นเอาชนะคัดค้าน ทีนี้ต่อสู้อย่างที่เพื่อให้เกิดผลที่ดี เราเป็นนักต่อสู้ กองทัพธรรมหรือชาวโศกเรานี่เป็นนักต่อสู้ด้วย และคณะอื่นมีเหมือนกัน ในคณะอื่นอยู่ในสังคมนี้ก็ ประพฤติการต่อสู้เพื่อให้เกิดการวิวัฒน์พัฒนาเจริญไปสู่สิ่งที่ดีงาม ก็เป็นการต่อสู้ ต่อสู้ที่ว่านี้ไอ้วิวัฒน์พัฒนาไปในทางดีงามเนี่ยมันเป็นการต่อสู้ที่ไม่ต้องการที่จะทำให้เกิดความล้มล้างเจ็บปวด หรือทำลาย สรุปไปง่ายๆคือไม่ให้ไปเป็นทางเสียหายเลวร้าย ไม่ให้ไปในทางเสียหายเลวร้ายเป็นการต่อสู้นะต้องพยายามอดทนพยายามลงทุนลงแรง พยายามใช้ความรู้ความสามารถ ใช้ความรู้ความสามารถนะในทางเขาต่อสู้เพื่อห้ำหั่นเอาชนะค้าขานเนี่ยเขาก็ใช้ความรู้ความสามารถ ใช้ความรู้ความสามารถและจริงๆเขาก็ระมัดระวังความรุนแรงเหมือนกัน ถ้าไม่จำเป็นเขาไม่ทำนอกจากพวกที่ใจอำมหิตจริงๆตั้งหน้าตั้งตาต้องรุนแรงกับมันต้องจัดการไม่งั้นมันชนะ มีก็มีเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นคนเช่นนี้ก็คือ คนที่ใจไม่ค่อยดี และจิตใจเขามันไม่ค่อยดีละมันก็ ไม่เจริญ คนจิตใจคนที่พอมีเจริญบ้างเขาก็จะบอกว่า เขาก็พยายามไม่รุนแรง อันนี้ก็ลักษณะ การต่อสู้ของแม้การเมืองไทย มีทั้งลักษณะที่ต้องการให้มันรุนแรงเลยเพื่อเผด็จศึก ใครจะตายจะเป็นจะร้ายจะเลวจะสูญหายผายพลายยังไงก็ไม่ว่าอย่างที่ผ่านมา เนี่ยมีการเผาฆ่าแกงโอ้โหตายกันไปหลายศพมาแล้ว มันก็เป็นจริง แต่ส่วนทางเรานี่ขอยืนยันด้วยความจริงใจและภาคเพียรพยายามจริงๆเลยขอพูดถึงเราเพราะว่าฝ่ายอื่นคณะอื่นเขาจะมีอย่างไรเราอาตมาพูดไม่ถนัดเพราะว่าคณะอื่นฝ่ายอื่นที่คนอื่นเขาทำอยู่มันก็เป็น เป็นของภูมิของเขาเจตนาของเขาแต่ของเราเนี่ยอาตมามั่นใจว่าเรามีเจตนาไม่ให้รุนแรง ไม่ให้ทำลายให้เสียหายให้เป็นการชนะกันด้วยสัจจะความจริง เป็นความเจริญเป็นความ ที่ใช้ภูมิปัญญาอย่างแท้จริงไม่ที่ได้จะ มุ่งให้เลวร้ายให้รุนแรง ให้เสื่อมต่ำเพราะฉะนั้นเราก็พยายามจะใช้ความสุภาพใช้ความสงบ ใช้ความเรียบร้อย พยายามที่จะ สู้ด้วยความจริง ด้วยความซื่อสัตย์ พยายามทุกอย่างแล้วก็เรื่องที่จะ ไปฆ่าไปแกล้งกันนั้น ตัดทิ้งเลย พวกเราจะไม่ทำใครเด็ดขาดเพราะว่าพวกเราแม้แต่สัตว์ทั่วไปมดเล็กมดน้อยเราก็ยังไม่ฆ่า เพราะเรารู้แล้วเราจริงใจจริงๆนะจริงใจจริงๆและเราก็ได้ภาคเพียรปฏิบัติประพฤติมา ไม่ฆ่าแม้แต่อ้างว่ามาเป็นอาหารเราเราก็ยังไม่ทำเลย นะเราก็ยังไม่ทำเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสัจจะความจริงที่ยืนยันได้ มีหลักฐานอ้างอิงยืนยันได้ดังกล่าวนะ เพราะงั้นในพฤติกรรมของมนุษย์ในสังคมนี้จะมีลักษณะหลายๆลักษณะคุณก็ศึกษา และก็เรียนรู้เอาความจริงพวกนี้จริงๆกันแล้วกัน แล้วก็พยายาม ทำไปทำจะไปอยู่ในสังคมกลุ่มไหนก็เลือกเอา จะช่วยกันในกลุ่มไหนก็เลือกเอานะ